เพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังดูคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปให้พวกเราเลยนะคะ
กด subscribe ให้ตามนี้เลยค่ะ
เหมือนตรงนี้เลยนะคะพูดไปเลย
เหมือนตรงนี้เลยค่ะ เป็นตรงนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนพี่น้องจะมาตอบคำถาม Q and A ค่ะ
ค่ะแอนเอค่ะ เออ
เดี๋ยวเรามาดูที่คำถามแรกเลย
เราขับกันเลย
ใบเตยกับใบตองอยู่ปอไหนมอไหนครับจาก
ไปดอ มอไหน
ไม่เพ่คำค่ะ
คอข้ามค่ะ
พี่ใบเตยอยู่
คอ
ปหกค่ะใบตองอะคะ
คอถก แล้วก็บอหนึ่งค่ะ
<laughs> ใบตองยังไม่เข้าโรงเรียนนะคะ โอเค อยากถามว่าใบเตยกับใบตองอยู่ปอะไร ตอบไปแล้วนะคะเมื่อกี้นี้จาก เอส เอ็ม วาย ที วี สำหรับถ้าอ่านชื่อช่องผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เกิดวันที่เท่าไหร่ พี่ใบเตยเกิดวันที่ สิบเก้า ตุลาใบตองเกิดวันที่เท่าไหร่คะ
บอกเลยลูก
ใบตองเกิดวันที่ สาม มิถุนาค่ะ
โอเค ทีรี
ป้าของคุณชื่ออะไร
ชื่อทีรี
ชื่อจริงพี่ใบเตยกับน้องใบตองชื่อว่าอะไรคะ พี่ใบเตยชื่อปริยาวดีค่ะ ใบตองชื่อนิชาภานะคะ ทำไมน่ารักกันจัง
ชีตาตา
<laughs> ขอบคุณค่ะ
พานะคะ โอเคไหม
ใช้แอปอะไรตัดต่อวิดีโอคะ ไม่ได้ใช้แอปค่ะ ใช้โปรแกรม Edius นะคะ ในคอมค่ะ
ลีอุนะคะ
ใช้กล้องอะไรถ่ายคะ บางทีก็ใช้กล้องป๊าป๊านะคะ Canon อี โอ เอสหกร้อยดีค่ะบางทีก็ใช้เป็นโทรศัพท์นะคะ
ใช้กล้องป๊าป๊านะคะ เพื่อนะคะ
โอเค
โอเค นิชา
บ้านรวยไหม ไม่ค่ะ อยากรู้ว่า อ๋อเมื่อกี้นี้จากมินมินนะคะ
พี่ ทีรีกินข้าวหรือยัง
จะต่อไปจากใบเตยใบตองคิ้วนะคะ อยากรู้ว่าได้เหรียญเมื่อวานดีใจไหมอะดีใจค่ะ ทำไมหุ่นดีคะจากปีใหม่หมูแดงนะคะ
เอง
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กี่ขวบแล้ว พี่ใบเตยสิบสองค่ะใบตอง สองขวบห้าเดือนค่ะ ของใบตองสองขวบห้าเดือนนะ อาร์ เอ็ม ดี ค่ะ อยู่โรงเรียนอะไรกันคะ โรงเรียนแม่พาฟาติมานะคะ ทำไมถึงคิดทำ Channel คะ อยากเก็บรูปไว้ดูในอนาคตใช่ไหมคะ ใช้อะไรในการตัดต่อคลิปใช้คอมพิวเตอร์ค่ะ รีวิวบ้านให้ดูได้ไหมคะ เอาไว้ว่างๆนะคะ บ้านรวยไหมคะ ไม่ค่ะ อยู่จังหวัดอะไรกันคะ กรุงเทพค่ะ ชอบละครอะไรมากที่สุดในชีวิต ชอบพลับพลึงสีชมพูค่ะ พี่อยากให้หนูทำคลิปอะไรบอกมาสามคลิปนะคะ อืม รีวิวบ้าน กิจกรรมที่โรงเรียน
เอาพัดลมเอาพัดลม
แล้วก็ กินมาม่าเผ็ดนะคะ ทำไมถึงต้องชื่อว่า ชื่อช่องว่าน่ารัก Channel เพราะว่า เพราะว่าเหมือนคนทำค่ะ โอเค ต่อไป ถ้าสมมุติว่ามีคนด่าพี่ ในคลิปจะทำยังไง ก็เฉยๆไปนะคะ ต่อไป
เอาไม่ดีจ้ะ
เดี๋ยวนะ มี ไอ ดี ไลน์ไหมคะ ขอหน่อย B I T O I E N A J A นะคะ ค่าเทอมโรงเรียนเท่าไหร่คะ หมื่นห้าค่ะ จากโมโมมิมนะคะ บอกว่าอยากให้พี่ใบเตยทำปากจูค่ะ <laughs> โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องมิม ต่อไปนะคะของจูเนียร์คลิปห้าค่ะ คำถามโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ อยากเป็นช่างภาพ อยากได้ยอด subscribe เท่าไหร่ เท่าไหร่ก็ได้นะคะ ที่เยอะๆค่ะ
สีส้ม
อะไรคือแรงบันดาลใจในการทำคลิปครับ เพราะว่าชอบไปดูคลิป
สีส้มไม่ติดอ่ะ
ของคนอื่นๆนะคะ ก็เลยอยากทำบ้าง เวลาตัดต่อวิดีโอใช้คอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ติดตัดต่อครับ ใช้ โน้ตบุ๊กนะคะ
แบบกระเลยล่ะ
อยากเห็นน้องใบเตยถอดแว่นนะครับ เย้ <laughs> โอเค มีแฟนยังครับ ยังค่ะ ต่อไปนะคะ ค่ะ ของออมหมูอ้วน คำถาม ชอบกินอะไรมากที่สุดสามอย่าง กินได้ทุกอย่างเลยค่ะ ชอบทุกอย่างเลย อายุเท่าไหร่สิบสองนะคะ ทำไมถึงทำวิดีโอนี้
เอาอันนี้
ทำวิดีโอนี้คือทำวิดีโอ Q and A ใช่ไหมคะ เพราะว่ามีน้องบอกว่าอยากให้พี่ใบเตยเปิดรับ Q and A ค่ะ ก็เลยทำนะคะ พ่อแม่พี่ทำงานอะไรคะ จาก Happy Happy นะ พ่อทำงานช่องเจ็ดค่ะ ส่วนแม่เปิดร้านเสริมสวยนะคะ
ซื้อกินเองไหม
ต่อไปจากเอ่อ
ซื้อกินเองไหม
T U S M เอ้ย N E E M พี่ใบเตยอยู่ปอะไรคะปหกค่ะ ทำไมพี่น่ารักจังขอบคุณค่ะ I like sunny day A แคร์พอเพียง อยู่จังหวัดอะไรคะ อยู่จังหวัดกรุงเทพนะคะ ใช้กล้องรุ่นอะไร บางทีก็ใช้โทรศัพท์ บางทีก็ใช้กล้อง Canon E อี โอ เอส หกร้อย ดี นะคะ
ไหม
ชอบทำอะไร ชอบดูละครย้อนหลัง ชอบ เอ่อ ชอบถ่ายวิดีโอทำคลิปนะคะ จากชิว
อุ้ย
ชิวเพย์ป๊อปนะคะ
พอ
ชอบแกล้งน้องไหม
อุ้ย
ไม่ชอบแกล้งน้องค่ะ มีแต่น้องชอบแกล้งพี่ใบเตยนะคะ
เหมือน
เรียนอยู่โรงเรียนอะไร โรงเรียนแม่พระฟาติมาค่ะ ต่อไปจาก พี พี ที Channel นะ มหนึ่งจะย้ายโรงเรียนไหม ถ้าย้ายจะย้ายไปโรงเรียนอะไร จะย้ายไปโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดานะคะ ชอบ Channel ไหนมากที่สุด ชอบ Channel เด็กจิ๋วชิลเอานะคะ ไอดอลคือใคร ไอดอลคือใคร ไอดอลคือ ไอดอลคือพี่ซอฟค่ะ ชอบไปเที่ยวไหนที่สุดมาก ชอบไปเที่ยวไหนมากที่สุดในวันเสาร์อาทิตย์ ส่วนใหญ่ก็ไปเซ็นทรัลนะคะ ทำไมถึงอัดคลิปเพราะอะไร เพราะว่าอยากเก็บภาพ
อันนั้นไม่ดี อันนั้นไม่ดีนะมันหลุด
ไปดูในอนาคตนะ
ดีกว่า
อายุเท่าไหร่แล้วคะ อายุ สิบสอง ค่ะ อยู่จังหวัดอะไร อยู่กรุงเทพค่ะ ใบเตยอายุเท่าไหร่ อายุสิบสองค่ะ ใบตองอายุเท่าไหร่ ใบตองอายุสองขวบห้าเดือนนะคะ ต่อไปจากพี่แฟนน้องฟอร์ม ทำไมถึงอยากตั้งชื่อว่าน่ารัก Channel นะคะ เมื่อกี้ตอบไปแล้ว เพราะว่าคนทำน่ารักค่ะ จากคุกกี้แอนด์ครีม พี่ใช้แอปอะไรทำโลโก้ Channel คะ ให้เพื่อนพ่อวาดให้นะคะ ตอนเด็กหน้ายังไง ตอนเด็กหน้ายังไง เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ ตอนเด็ก อันนี้ตอนอนุบาล
เอาเลยมา
อันนี้ประมาณอนุบาลสามนะคะ อยู่โรงเรียนอะไร อยู่โรงเรียนแม่พาฟาติมา อายุเท่าไหร่ สิบสอง ค่ะ ชอบยูทูบเบอร์คนไหนมากที่สุด สองคน ชอบซอปอมกับเด็กจิ๋วชิวเอานะ พี่ชื่อเล่นชื่ออะไร ชื่อใบเตยค่ะ จาก
ไม่มีไม่กันด้วยเหรอ
<laughs> จากเลิฟใหม่ หนักเท่าไหร่ หนัก สามสิบแปด นะคะ สูงเท่าไหร่ สูง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ อายุเท่าไหร่ สิบสอง นะคะ อยู่จังหวัดอะไร กรุงเทพค่ะ จาก
ไป
ลุงเรืองสง่าชาติ
มา
อยู่ปออะไรทับอะไรคะ อยู่ปหกทับหนึ่งค่ะ ชื่อจริงของพี่ใบเตยและน้องใบตองชื่ออะไรคะ ชื่อจริงของพี่ใบเตยชื่อปริยาวดีนะคะ ส่วนน้องใบตองชื่อนิชาภาค่ะ คำถาม ไลน์ ไอ ดี คืออะไรตอบด้วยนะคะ B I T O I E N A J A นะคะ ใบเตยนะจ๊ะ ทำไม
สีฟ้าน่ารัก
พี่ถึงติดตาม Channel หนูคะจากกาเซียมินนี่
ทำไมสีฟ้ามัน
เพราะน่ารักค่ะ
อืมสีฟ้ามันน่ารักดีอ่ะ
อยู่จังหวัดอะไร กรุงเทพ อายุเท่าไหร่ สิบสอง โอเค อันนี้ตอบแล้ว บ้านจากใบเตย ใบเตยชื่อเหมือนเราเลย ใบเตยเลิฟลี่นะคะ บ้านใบเตยเปิดเป็นร้านทำผมเหรอคะ ใช่ค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็ตอบคำถามครบทุกคำถามแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะปิดถาม Q and A แล้วค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย